โอเคเรามาถึงเป้าหมายแล้วครับ โรงแรมเกรนพาร์คการ์เด้น อืม อนุสรณ์สถานเมืองกำแพง เราผ่านมาแล้ว มีสตูปโบราณ นี่เราผ่านมาแล้ว นี่ลาบอะไรลาบหมูนะพี่
ยำหมูเด้ง
ยำหมูเด้งโอ้นี่ไก่ ไก่ ไก่จะเหมือนกับไก่อบน้ำผึ้งนะคล้ายๆ โอเค นั่งรอกับข้าวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวดูดี พักใหญ่แล้วลูกค้าเยอะมากทยอยออกไปละ ลูกค้าทยอยออก ลูกรถจอดเต็มเลย โอเค ลูกค้าเยอะมาก โอเคบรรยากาศของร้านเตี๋ยวดูดี ดูเช็คอินเช็คอินหน่อยเช็คอินหน่อย รอก๋วยเตี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวนี่ ดูดีดูดีจุดเช็คอินดูดี พรานกระต่าย ดูดีพรานกระต่าย ถึงเรารอพักใหญ่ละนี่ก๋วยเตี๋ยวดูดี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 พรานกระต่าย
น้องครับน้อง อย่าลืมตามก๋วยเตี๋ยวให้โต๊ะนี้นะ
รอพักใหญ่แล้วลูกเออมีบ่อน้ำตกด้วย บ่อน้ำตกเด็กๆนั่งเล่นอ่ะปลา มีปลา บ่อน้ำตก ปลาครับ เอ๊ นี่ ปลาครับ บ่อลึกเลยในปลาครับลึกเลยนะ โอ้ นี่น้ำตก ไปทำที่บ้านเลียนแบบหน่อยเอ๊ะ พี่ยานี่เลียนแบบหน่อยไม้ไผ่ นี่ไม้ไผ่ มีตัวเซ็นเซอร์ตัดน้ำด้วยนะเห็นไหมเออเจ๋วเจ๋วเจ๋วกระบอกไม้ไผ่ นี่ง่ายๆนะ พี วี ซี เนี่ยเนาะ เออ เดี๋ยวมันเข้ายังไงท่อ
มันมีตัวดูดอยู่
อ๋อเออถึงว่ามันเข้ายังไงวะอ๋อ่
นี เนี่ยพอลูกลอยมันตกเนี่ยน้ำเขาก็วนเนี่ยเห็นไหม
โอเค ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวดูดีเดี๋ยวดูดี หนูนิดหนูนิด บอกต่อความอร่อยหนูนิด มีแคบหมูด้วย เรารอพักใหญ่แล้วนะครับผมพักใหญ่แล้วจะกินเตี๋ยวดูดี บรรยากาศหน้าร้าน ผู้มีอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ โอเค รอรอ